ดีค่ะ คนลัคนาพฤษภนะคะ คลิปของคนลัคนาพฤษภก็มาแล้วนะคะ ในเดือนมีนาคม 2564 นะคะ คลิปนี้เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันเลยนะคะ คนลัคนาพฤษภในเดือน มีนาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ Unicorn Tarot Crystal Unicorn Tarot ช่วยบอกด้วยนะคะ ใบแรกค่ะ King of Swords นะคะ ใบแรกเป็นไพ่ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบ โห ช่วงนี้คนพฤษภจริงจังเนาะ มีความจริงจังในชีวิตมากเลย แต่ว่าในอีกในหนึ่งสำหรับไพ่ King of Swords แล้วช่วงนี้มีความลำบากใจนะ มีความยุ่งยากลำบากในชีวิตนะคะ ต้องใช้น้ำอดน้ำทนหรือว่าความพยายามสูงนะ ถ้าเป็นไพ่ King of Swords นะคะ หรือว่าบางคนช่วงนี้อาจจะจริงจังในชีวิตก็ได้นะคะ ตั้งใจทำมาหากิน ตั้งใจทำงานทำเงินเยอะในช่วงนี้นะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไปสอบพวกทหารตำรวจเนี่ยมีโอกาสได้สูงนะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ King of Swords นะคะ เป็นตำแหน่งแรกของคุณเลยนะคะ จริงจังนะคะ มาดูไพ่ประกบหน้าค่ะ Six of Cups โอ้เป็นไพ่ที่ออกมาแบบว่า เป็นของความคิดเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ หวนกลับมาทำให้คุณได้คิดถึงเรื่องราวในอดีตนะคะ บางคนอาจจะได้กลับไปยังสถานที่เก่าๆ ที่เราเคย ไปมาแล้วนะคะ บางคนแฟนเก่าอาจจะกลับคืนมาก็ได้ กลับมาพูดมาคุยอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่า บางทีคนบางคนนะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินบางคนอาจจะมีใครที่ยืมเงินไปอาจจะได้คืนก็ได้นะคะ อะไรเก่าๆมันจะกลับมานะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่3ค่ะ Ten of Wands นะคะ10ไม้เท้า แม่หมอเป็นยังไงบ้าง10ไม้เท้า แม่หมอก็จะบอกว่า โหคุณค่อนข้างที่จะเครียดนะคนพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย เครียดเพราะอะไร แบกภาระ อยากทำนู่นทำนี่108,000ประการเลยนะเยอะเลยนะความคิดของคุณเนี่ยอยากทำหลายอย่างเลย แต่ว่ายังหาทางออกไม่ได้ นะคะบางคนบางท่าน อยากทำนู่นอยากทำนี่อยากนู่นนี่นั่นอ่ะเป็นไพ่10ไม้เท้า อยากจะเอาอะไรมาแบกอ่ะ นะคะเป็นความคิดของคุณนะคะ ถ้าในตำแหน่งนี้คุณพ่อคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ทำงานหนักนะ เจ้านายหัวหน้าก็อาจจะเรียกว่า มีภาระ มีงานที่จะมายื่นให้คุณเพิ่มขึ้นนะสำหรับคนพฤษภนะเพราะว่างานในมือเขาเยอะ นะคะเป็นไพ่10ไม้เท้าแต่มันเป็นไพ่ที่ดีนะเหนื่อยแต่ได้ดีนะถ้าไพ่10ไม้เท้าเนี่ยนะคะ มาดูไพ่ใบที่4 The Chariot ถ้าเป็นความรักของคุณไม่โรแมนติกหรอกคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยไม่โรแมนติกออกแนวจู่โจมด้วยซ้ำนะคะออกแนวจู่โจมแล้วก็ไม่ยอมแพ้ด้วย ออกแนวแบบว่าเป็นคนมุทะลุดุดันบุมบามนะคะ เป็น ตำแหน่งของครอบครัวคนรักคนด้วยนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลคู่ครองนะเพราะว่าคู่ครองอาจจะแบบ ว่าเดินทางไกลไปต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะเรียกว่า มีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินเช่นซื้อรถก็ได้พวกรถยนต์อะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นไพ่ของการบุกการลุยการที่ต้องออกไปผจญภัยการต่อสู้นะคะแต่มันเป็นไพ่ที่ออกแนวถ้าเป็นเรื่องของการต่อสู้การ ผจญภัยแล้วก็เรียกว่าดีนะคะ แต่ถ้าเป็นความรักแม่หมอว่า ไม่โรแมนติก ไม่มีเวลาให้กันโดยเฉพาะคนรักคู่ครองเนี่ย เป็นคนที่มีคู่เนี่ย ไม่ค่อยมีเวลาด้วยให้กันอาจจะทำแต่งานเดินทางบ่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์ร้อนด้วยนะสำหรับคนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะอารมณ์ร้อน ตัวคุณก็เป็นไพ่ดาบด้วยนะคะต้องระวังนะคะ มาดูไพ่ใบที่5 The Tower นะคะ บางคนที่ผ่านมาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องย้ายหรอก แต่อาจจะเป็นการเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้านของตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ ถ้าเป็นความรักแล้วอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าไพ่ขึ้นอย่างเงี้ยก็ระมัดระวังถึงขั้นแบบแตกหักเลยแหละนะคะ เป็นไพ่ของอดีตนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่6ของคนพฤษภนะคะ Nine of Cups โอ้โหเป็นไพ่ความรักจ้า ในอนาคตเนี่ยนะคะคนพฤษภอาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องของการแต่งงานความคิดที่จะแต่งงานมั่นหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะถ้าเป็นคนโสดมันจะมีคนเข้ามาแจกขนมจีบคุณนะคะคนโสดคนนั้นก็เรียกว่าค่อนข้างเจ้าชู้นะแต่ว่าเป็นคนแต่งตัวดีมีรสนิยมนะคะ ใส่น้ำหอมแต่งตัวดูเท่ดูแบบสะอาดสะอ้านสบายตาอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นไพ่ อัศวินถ้วยนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งคุณอาจจะแบบ ออกแนวแบบความรู้สึกออกแนวแบบว่า ค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีแบบ feeling แบบว่า อยากมีความรักอะไรประมาณนี้นะคะมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะตำแหน่งที่7ค่ะ Justice Justice เป็นไพ่ใหญ่ขึ้นตำแหน่งที่7ก็เรียกว่า ระวังเรื่องข้อกฎหมายบางอย่างของคุณด้วยนะคะคนพฤษภนะ บางคนอาจจะมีเรื่องของ การขึ้นลงขึ้นศาลหรือเปล่าที่ผ่านมาที่ยังเคลียร์กันไม่ได้นะคะ ระวังเรื่องของ ข้อกฎหมาย นะคะ บางอย่างคือต้องไปเคลียร์นะถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายอะไรต่างๆนะคะถ้าเป็นความรักแล้วก็เรียกว่า ต้องเอาหาเวลาให้กับแฟนบ้าง หาเวลาให้กับความรักบ้างเพราะว่าไพ่ Justice เนี่ยมันเป็นไพ่ เป็นไพ่ที่บอกว่า ต้องแบ่งเวลางานกับความรักให้พอดีให้สมดุลกันแต่ขึ้นตำแหน่งที่7แสดงว่า คุณไม่ได้แบ่งเวลาให้สมดุลกันเลยแล้วไพ่ Justice ก็ออกไพ่ Chariot ก็ออกมาตำแหน่งนี้ด้วยนะคะเรียกว่า ต้องแบ่งเวลาให้ถูกให้ควรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของคนโสดแล้วนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคนพฤษภเนี่ยแม่หมอจะบอกว่าคุณต้อง มีเวลาให้เขา มีเวลาให้เขาแล้วก็ จัดสรรเวลาส่วนตัวในเรื่องของการงานได้นะคะแล้วก็ต้องให้ความยุติธรรมในเรื่องของความสัมพันธ์ ให้กับเขาด้วยนะคะ สำหรับคนพฤษภเขาก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่8ค่ะ Seven of Pentacles นะคะโหช่วงนี้หาเงินแบบตัวเป็นเกลียวเลยนะคนพฤษภเนี่ยนะคะ น้องยูนิคอร์นของเรากำลังทำงานอย่างแบบขมักเขม้นเลยนะคะ ก็เรียกว่า ช่วงนี้ต้อง ขยันนะในช่วงนี้ขยันนะคนพฤษภเพราะว่า ความคิดของคุณมันก็แบกไม้ทั้ง10ด้ามเลยทั้ง10อันเลยอะแสดงว่าคุณมีโครงการเยอะนะคนพฤษภคุณจะทำอะ แม่หมอต้องรอดูไพ่ตำแหน่งที่10ของคุณก่อนนะคะว่ามันจะโอเคไหมจะได้ทำไหมนะคะแต่ไพ่ตำแหน่งอนาคตเนี่ย แน่นอนแหละมันมีคนเข้าหาอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะไปทีละสเต็ปแต่ตอนนี้คุณหาเงินตัวเป็นเกลียวเลยแหละนะคะบางคนอาจจะมีภาระเรื่องหนี้สินก็ได้นะคะ แต่โดยหน้าไพ่แล้วแม่หมอถ้าในเรื่องการงานแม่หมอว่ายังดีอยู่นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่9ค่ะ King of Pentacles โอ้โห อยากค้าขายเนี่ย อยากเป็นพ่อค้าอยากเป็นแม่ค้าอยากได้เงิน ก้อนใหญ่ๆอะนะคะอยากทำมาค้าขาย บางคน มีหัวทางธุรกิจหัวการค้านะช่วงนี้นะคะ อะไรก็คิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะคนพฤษภในช่วงนี้นะคะ เอาเรื่องเงินมาก่อนเรื่องงานมาก่อนเลยในช่วงนี้นะคะความคิดก็ยังเป็นเรื่องงานแล้วเป็น10ไม้เท้าด้วย แล้วก็จิตใจลึกๆก็เป็นเรื่องเงินแล้วเป็นไพ่คิงด้วยเป็นไพ่ใหญ่ด้วยนะคะ จะเน้นเรื่องเงินเงินซะเยอะคนพฤษภนะคะ ใบสรุปนะคะ อุ้ย The Moon ค่ะ The Moon มาเลยนะจ้า The Moon มาเลยเป็นไพ่สรุปนะคนพฤษภแม่หมอจะบอกว่า The Moon ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นไพ่ดับฝันเลยนะ ที่จะทำอะไรต้องระมัดระวัง การงานเนี่ยระมัดระวังอย่าเพิ่งไปลงอะไรตูมเดียวเยอะแยะมากมายนะคะ ต้องระมัดระวังมันอาจจะมีคนที่เรียกว่า ไม่จริงใจมาหลอกมาลวงคุณได้ นะคะมาหลอกมาลวงคุณได้แล้วก็ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะคะ มันอาจจะไปเร็วมาเร็วในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนพฤษภนะคะ ต้องดูดีๆระวังเขามีคู่ครองคนรักหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วสำหรับ ใครที่มีคนมาจีบคนโสดที่มีคนมาจีบในช่วงนี้นะคะ เพราะว่า The Moon เป็นไพ่สรุปนะคะ อย่าไปคาดหวังมากในช่วงนี้คนพฤษภอย่าไปคาดหวังมากนะคะ อย่าไปคาดหวังกับอะไรบางอย่างเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปเป็นไพ่ The Moon แล้วก็ เรื่องราวของที่อยู่อาศัยด้วยเหมือนกันนะใครที่เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็อย่าลืมไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ ถ้าไปอยู่ในสถานที่ที่มันแบบ เราไม่คุ้นเคยต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ถูกต้องด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณลำบากใจนะเพราะว่า King of Swords ขึ้นมาตำแหน่งแรกของคุณนะคะ แม่มองว่าตำแหน่งที่7เนี่ยสำคัญที่ทำให้คุณลำบากใจเพราะว่าเป็นไพ่ Justice บางคนมีเรื่องของคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้ ทำใจร่มๆทำใจเย็นๆไว้คนพฤษภเดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่ Oracle ให้คุณหน่อย Oracle เขาแนะนำว่ายังไงบ้าง แม่หมอก็พฤษภนะจ๊ะ ก็คล้ายๆไพ่ออกมาอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ Oracle แนะนำคนพฤษภเดือนมีนาคมว่าไงคะ ไพ่บอกว่า สิ่งที่คุณ ปรารถนามันใกล้จะมาถึงแล้วอะนะคะ มันใกล้จะมาถึงแล้วอะไรที่คุณถามเนี่ยมันกำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว Oracle บอกว่ายังไงอีกคะ Oracle บอกว่า Goodbye to the old, hello to the new ไพ่บอกว่าให้บอกลากับเรื่องเก่าๆ แล้วก็สวัสดีกับสิ่งใหม่ๆค่ะ เขาบอกว่า part หนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ มันได้จบสิ้นลงแล้ว แล้วก็ตอนนี้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม ดีกว่า part เดิมๆของคุณที่ผ่านมานะคะ โอ้ เปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าคนพฤษภนะคะ มาดูไพ่ใบที่3ค่ะ แม่หมอ จะบอกว่านะคะไพ่ใบที่3คุณเนี่ยออกบอกว่า walk away ค่ะ ให้คุณเดินออกมาน่ะ เดินออกมา ทิ้งสถานการณ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ดีกับตัวคุณนะคะ แล้วก็ให้คุณแฮปปี้กับประตูบานใหม่ของคุณนะคะ ที่กำลังจะเปิดให้เห็นผลลัพธ์ในเร็วๆนี้นะคะ โอ้โห ไม่ได้มันก็ไม่ได้เลวร้ายนะคนพฤษภนะคะตามหน้าไพ่แล้ว แม่หมอว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ จริงๆ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดมาในอดีตแล้วแหละ เพราะว่า The Tower มันขึ้นนะ ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ มันมีเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนเลิกลาหย่าร้าง จบสิ้น อาจจะยังคาราคาซังในเรื่องของข้อกฎหมายในบางคนบางท่านนะคะ แต่ไพ่ The Moon สรุป ระมัดระวังเรื่อง คนติฉินนินทา คนที่ให้ร้ายป้ายสีคุณ แล้วก็คนที่จะมาแทงข้างหลังคุณด้วย ถ้าทำธุรกิจอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ เรียกว่า อย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจใครมากช่วงนี้นะคะ แต่ไพ่อนาคต King of Cup เนี่ยขึ้นมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะ ความรักความรู้สึก บางทีคุณก็อาจจะแบบ ใช้ความรู้สึกนำทางมากเกินไป ถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วนะคะ ถ้าใช้โดยพอประมาณมันก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าคุณใช้โดยขาดสติ ใช้แบบโดยใช้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากเกินไปอาจจะมีปัญหาได้นะคะ ก็เรียกว่าให้คุณนั้น ใช้สติในการดำเนินชีวิตนะ คนพฤษภนะ แม่บอกว่า เรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆ ก็มีโอกาสที่จะกลับคืนมาพูดคุยกับคุณเหมือนกันนะคะ แต่ก็อย่าไปคาดหวังมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ แม่หมอก็จะบอกว่า ให้คุณเผื่อใจไว้บ้างนะคะ เพราะว่าในเรื่องของความรักของคนลัคนาพฤษภแล้วนะคะ คือ ดาวความรักของคุณโดยพื้นดวงเลยนะคะ ดาวความรักของคนลัคนาพฤษภนั้นนะคะ มันจะพ่วงมากับดาววินาศนะคะ ดาวเนื้อคู่ก็จะพ่วงมากับดาววินาศด้วยก็เรียกว่า ความรักมันต้องมีเรื่องของรักซ้อน รักมือที่สาม เรื่องที่มันเป็นการปิดบังซ่อนเร้นอะไรที่เราไม่รู้น่ะ นะคะ มันจะมีมาอยู่แล้วสำหรับคนพฤษภนะคะ แต่ในช่วงเนี้ย ยิ่งต้องระวังเลยเพราะดาว คู่ธาตุราหูกับอังคารมาทับลัคนาคุณเลย ช่วงนี้ถ้าใครมีความรักก็เรียกว่าจะไปเร็วมาเร็วไปเร็วเคมเร็วนะคะ ระวังจิตใจตัวเองด้วยสำหรับคนโสดนะคะ ระมัดระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะใครที่ยังไม่รู้จักกันดีเพิ่งคบกันเพิ่งคุยกัน ก็อย่าเพิ่งไปคอมมิตมากอย่าเพิ่งไปไว้เนื้อเชื่อใจเขามากบางทีเขาอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ปกปิดคุณอยู่ก็ได้นะคะ ก็ดูไปก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะ หลังจากที่ ตอนนี้ดาวศุกร์มันเสิร์ชไปที่ราศีกุมอยู่เป็นอุจจาวิราชนะคะ ก็ดูมีเสน่ห์อยู่แล้วแหละตัวคุณน่ะ แต่พอมันย้ายไปราศีมีนเมื่อไหร่มันเป็นอุดเลยนะคะ ยิ่งจะมีคนเข้าหาคุณเยอะกว่านี้อีกคุณก็ต้องดูดีๆนะสำหรับคนพฤษภนะคะ แต่ไพ่สรุปของแม่หมอในเดือนมีนาคมเนี้ยเป็นเดอะมูน ยังไงแม่หมอไม่อยากให้คุณไปโฟกัสเรื่องของความรักเลยนะคะแล้วดาวคู่ ราหูอังคารเนี่ย มันเป็นดาว คู่ชู้ไง นะคะ ก็เลยไม่อยากให้คุณไปโฟกัสเรื่องของความรักถ้ามีใครที่เข้ามาก็ดูไปก่อนได้แต่อย่าไปลงลึกถึงรายละเอียดหรือว่าไปไว้ใจเขามากนะคะ เพราะว่าคู่ดาวในช่วงนี้มันไม่ดีนะคะ ต้องรอให้แบบ ดวงดาวมันเดินไป โคจรไปลักษณะที่ดีกว่านี้ก่อนนะคะสำหรับช่วงเวลาของคนโสดนะคะแต่ถ้าเป็นคนมีคู่นะคะ คู่ของคุณจะยอมคุณนะ คู่ของคุณจะยอมคุณนะคะคุณก็โอ้โห ในตำแหน่งหน้าไพ่แล้วแต่ว่า เขาแรงกว่าเขาเป็นไพ่ใหญ่อะ ตัวคุณก็เป็นไพ่ King of Swords เหมือนกันพอกันนั่นแหละ ระวังอารมณ์แล้วกันนะคะระวังอารมณ์ปะทะกันนะ สำหรับไพ่สองใบเนี้ย The Chariot กับ King of Swords นะคะแต่คุณดูจะมีเหตุผลมากกว่าแฟนคุณนะ คุณจะมีเหตุผลมากกว่าก็ทะเลาะกันก็เรียกว่า ใจร่มๆใจเย็นๆใช้เหตุผลกันนะสำหรับคนพฤษภนะคะ เรื่องการงานยังมีปัญหาอยู่นะ ยังมีภาระอยู่ภาระคุณเยอะนะคุณพฤษภนะคะ ภาระเยอะอยู่ต้องแบกภาระบางคนมีหนี้สินนะคะมีหนี้สิน มีข้อกฎหมายต่างๆที่คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ เดือนมีนาคนพฤษภเหนื่อยพอสมควรนะคะเหนื่อยพอสมควร การเงินมันก็หามาได้แต่มันไม่อาจจะยังไม่พอที่จะ พอที่คุณจะใช้จ่ายหรือว่าไม่ถึงขนาดขัดสนนะแต่มันเหมือนกับยังไม่พอที่คุณจะต้อง นำไปโปะหนี้ นำไปใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นที่คุณอยากจะทำให้มันเบาขึ้น นะคะมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย แต่เราก็ยังหาได้เรื่อยๆอยู่นะ ก็ค่อยๆสะสม เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนในช่วงนี้นะคะเนื่องจากดวงดาวมันยัง เรียกว่า ยังเดินไม่ได้ให้คุณเต็มที่เท่าไหร่อ่ะนะคะ ต้องรอดาวพฤหัสย้าย พอดาวพฤหัสย้ายคนพฤษภจะดีกว่านี้เพราะว่า ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ออกจากความเป็นนิจแล้วนะคะพลังก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้มาตรฐานปัสสาวะเกณฑ์ด้วยนะคะก็เรียกว่าช่วงนั้น คนลัคนาพฤษภ จะดีกว่าเดิมนะคะทำอะไรก็จะง่ายขึ้นในช่วงนั้นนะคะจะประมาณนี้ ช่วงนี้ก็เหนื่อยค่ะดูหน้าไพ่ก็เหนื่อย <laughs> นะคะแม่หมอก็พฤษภนะคะเหนื่อยเหมือนกันนะคะ ก็สู้ๆนะคะสู้ๆแต่ว่าอนาคตเป็นไพ่ Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ แม่หมอว่าความรักมันต้องมีคนเข้ามาแหละนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าให้คุณปิดตัวเองนะแต่บอกว่าให้คุณดูนะ ช่วงที่ดาวมันยังอยู่ในตำแหน่งเนี้ยดาวอังคารกับดาวราหูมันอยู่กุมลัคนาคุณแม่หมอไม่ให้คุณโฟกัสเรื่องของความรักนะคะ เดือนมีนาไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณนะคะ ต้องรอหลังดาวย้ายนะคะ45วันที่ดาวอังคารยังอยู่ตรงนี้อยู่ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่โอเคนักนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการงานแม่หมอว่ายังได้อยู่นะคะยังพอไปได้อยู่นะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนทุกอย่าง คนที่จะเข้ามานะคะหาผลประโยชน์จากเรานะคะอย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจใครในช่วงนี้ในเดือนมีนาคมนะคะจริงๆไพ่คุณไม่ได้แย่มากหรอก เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของคุณที่ต้องเจอในช่วงนี้แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าแม่หมอว่าคุณผ่านไปได้นะคะเพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณมันเป็นไพ่ใหญ่นะคะ สถานการณ์ต่างๆมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความ อดทนมีเหตุผล แล้วก็เข้มแข็งนะไพ่ ของคุณเป็นไพ่ราชาถือดาบนะคะจริงจังมุ่งมั่นในชีวิตนะคะสิ่งนั้นจะมาอยู่ตรงหน้าคุณในไม่ช้านะคะก็เรียกว่าขอให้คนพฤษภมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็เรียกว่า ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหนื่อย แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องต่อสู้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามานะคะก็ขอให้สู้ๆนะคะคนพฤษภนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็เป็นการทายกว้างๆทายทั่วไปไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะบางคนตรงบางคนไม่ตรงนะคะดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ได้นะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะในเดือนเมษายนนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ